มีปัญหาเรื่องต่อมทอนซิลอักเสบตอนนั้นกับไมเกรน
ค่ะ
อันไหนแรงกว่ากันผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
คู่กันเลยค่ะ
พอกันเลย
สลับกัน
ระดับหนึ่งถึงสิบ
เป็นเยอะอะค่ะ ต้องไปฉีดยากลางดึกอะค่ะ
เกินสิบเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงครับพอเล่าอาการให้ฟังตอนได้ไหมฮะตอนนั้น
ก็โรคประจำตัวเนี่ยนะจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือว่าเป็นต่อมทอนซิลอักเสบกับไมเกรน
อืม ครับ
จะเป็นสลับกัน เดือนหนึ่งเนี่ยจะสลับกันสองอย่าง
มาตรงเวลาเลยฮะ
คือ ใช่ค่ะ จะกินยาตลอดเลย
ทอนซิลนี้จะมาตอนไหนฮะ
ทั้งเดือนเนี่ย ทอนซิลเนี่ยจะมาตอนที่อากาศเย็น
อืม
แล้วก็ฝนตกอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะ นุชจะกินยาตลอดเลยแล้วจะพูดไม่ได้
อาการคือ
ค่ะ
ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงเลยแล้วเจ็บคอแสบคอมาก เหมือนเอ่อลูกกระเดือกเนี่ยจะเต็มคอเลยค่ะ
เอ้ยคุณมีลูกกระเดือกด้วยเหรอ
มีค่ะ มีกระเดือก <laughs> มันมันเหมือนมันมันโตเต็มคอเลยนะคะ
ผมแซวเล่นนะครับผู้หญิงก็มีนะฮะแต่มันมันไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับขอความรู้หน่อยฮะ
มี
คือมันเป็นกระดูกที่ยื่นออกมาแบบของผู้ชายเนี่ยนะคะแล้วมันเคลื่อน
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ที่ได้อ่า
ค่ะ
ผมถึงแซวถ้าผู้หญิงมีลูกกระเดือกนี่ <laughs> แปลก
ก็อาจจะเหมือนผู้ชายค่ะ เพราะว่ามันโตเต็มคอเลยค่ะ ความรู้สึกของเรา
ๆคือต่อมทอนซิลมันบวม
ใช่ต่อมทอนซิลบวมด้วยแล้วความรู้สึกของเราเนี่ยเรากลืนน้ำลายไม่ได้
อืม ไม่มีเสียง
อย่าว่าแต่อาหารเลยนะคะ น้ำลายยังกลืนลงไปไม่ได้ค่ะ
แล้วกินยา
ก็กินยาก็ตอนแรกอะไปก็คือว่าต้องฉีดยาก่อน ฉีดยา
อืม
อ่าฉีดยาแล้วคุณหมอก็จะจัดยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ลดอาการแพ้
ครับ
นะคะ หลายตัวมาก ต้องกินตลอด พอต่อมทอนซิลเริ่มจางลง ก็เริ่มมาปวดหัวไมเกรนไม่รู้อาจจะเครียดด้วยไง
อ๋อ
อาจจะเครียดด้วย แล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะว่าช่วง สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อนุชเพิ่งคลอดน้องอะค่ะ
อืม
คลอดน้องแล้วก็จะพักผ่อนน้อยเพราะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วเป็นอย่างเงี้ยกี่ปี
ประมาณห้าปีค่ะ
โอ้โหทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะนุชกินยาตลอด
ต้องมีทอนซิลก็ต้องไปหาหมอพอไมเกรนก็กินยาแก้ปวด
ใช่ ใช่ค่ะ
พอไมเกรนหายกลับมาทอนซิล
ใช่ค่ะ
มันตรงเวลาเป๊ะเลย
เป๊ะเลยค่ะ
โอ้โลกนี้ช่างมีระเบียบจริง
แล้วก็ เหมือนเหมือนกับเป็นโรคประจำตัวเป็นมันติดตัวเราตลอดเลยอะ
ๆไม่แล้วแล้วตอนที่ตั้งท้อง
ค่ะ
มีน้องเนี่ยให้นมก็ต้องทานยา
ไม่ไม่ตอนนั้นยังค่ะ คือ
อ๋อยังไม่เป็น
ใช่ตอนพอพอตอนนั้นน่ะยังไม่เป็น แต่พอเริ่มน้องเริ่มโตเริ่มเหมือนมันสะสมมั้งพอน้องเริ่มโตอะค่ะ
อืม
ประมาณคืออดนมแล้วค่ะหย่านมแล้ว ตอนนั้นน่ะเริ่มน้องเริ่มโตเริ่มดื้อเริ่มอะไรเริ่มใช่ใช่เริ่มเป็นตอนนั้นแหละ
อ๋อ เราก็ถึงเริ่มเป็น ก็ยังดีนะไม่เป็นตอนที่มีน้องด้วยก็อันตรายอือฮะเสร็จแล้วยังไงหาหมอทุกอย่าง
ใช่ใช่ ทุกอย่างค่ะก็จะได้ยาอย่างนี้มาตลอดใช่
แผนไทยแผนโบราณแผน
ส่วนส่วนไมเกรนเนี่ยนะคะ เวลาแดดร้อนเราออกไปตากผ้าผ้าอ้อมลูกเนี่ยแดดร้อนเนี่ยตากผ้าเราผ้าลูกโดนแดดเนี่ยนะคะ
อืมอืม
พอเข้ามาเนี่ยมันจะปวดเบ้าตามากเลย เราต้องหลับตา
อืม
พอหลับตาแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมีดวงไฟอะนะคะ
อืม
ขึ้นที่ตาเต็มเลย
วิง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 เลยนะ
ค่ะวิ้งวิ้งมีดวงไฟขึ้นที่ที่ตาเนี่ยเต็มเลย
เออ
แล้วก็พออีกสักพักหนึ่งจะเริ่มปวดที่ท้ายทอย
อ๋อฮะ
ขึ้นมาที่ศีรษะครึ่งหนึ่ง นะคะปวดอยู่อย่างนั้นบางทีเดินเซเซแบบไปข้างที่ปวดเลยนะคะ
ครับ
อยู่อย่างนั้นนานมากถ้าไม่มียาแก้ปวดไมเกรนกินแล้วก็ยาที่เพิ่มเลือดเลี้ยงสมองค่ะขยายหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม ครับ
สองสามชั่วโมง
ค่ายาเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ก็เยอะค่ะไปหาคุณหมอก็เยอะจนจนแฟนบอกว่าคงไม่ได้หายเพราะกินยาคงจะตายเพราะกินยา
โอ้โหกินยาเยอะมากนะฮะ
ค่ะเพราะว่านุช ใช่ค่ะเพราะว่านุชอะเวลานุชเอาซองยาเนี่ยที่จะมาทิ้งอะนะคะมันเยอะมากอะค่ะมันกรอบมาเป็นกรอบกรอบกำกำเลยตู้ยานุชเนี่ยจะจะมีแต่ยานุชทั้งนั้นเลย
ครับ อืม นี่ไงเขาถึงบอกตอนนี้ให้เอายาพวกนั้นไปแลกไข่ คงแลกกันเพลินเลยฮะ
มันทิ้งไปมัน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 ช้าไปแล้วค่ะมันมันตอนนี้มันหายแล้วค่ะเป็นปีเพราะว่านุชได้บิมเมื่อตอนเดือนกุมภาปีห้าสี่อะค่ะ
เออใครอย่าเอาเผลอเอาบิมไปแลกนะ เสียของมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะฮะอาจารย์ครับต่อมทอนซิลอักเสบนี่มันมันเป็นโรคที่เกิดจากอะไรครับแล้วก็ มีโอกาสเป็นกรรมพันธุ์ไหม
คงไม่เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
ไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์
ค่ะ คือต่อมทอนซิลเนี่ยมัน ทำหน้าที่ดักเชื้อโรคอะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันดักเอาไว้เยอะมันก็มีโอกาสเกิดการอักเสบอะไรได้นะคะ
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามันคือต่อมทอนซิลอักเสบนี่ถ้านานๆอักเสบเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นไรแต่นี่อักเสบบ่อยมากเพราะ
เป็นบ่อยค่ะ
อืม
ปกติเขาบอกว่าถ้ามันอักเสบประมาณสี่ครั้งต่อปีเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเป็นทุกสามเดือนเนี่ยหมอเขาจะแนะนำให้ตัด
ใช่ค่ะเคยค่ะคุณหมอแนะนำให้ตัดแต่ว่าเราก็ไม่อยากอะค่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่อยากเราก็หาอาหารเสริมทุกชนิดเลยมามาลองทานดูทานดูบางบางตัวก็นอนหลับกินอิ่มนอนหลับอ้วนตุ้ยแบบอ้วนมากเลยอะค่ะ
บวม
บวมเลยใช่ใช่กินกินอิ่มนอนหลับทำให้เรานอนหลับแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือไม่หาย
ไม่หายค่ะ
หมอไหนยาไหนก็ไม่ดีขึ้น
ไม่หายไม่หายก็ยังบอกว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยจนตลอดจนสามีบอกว่าต้องตายเพราะกินยามาก
กี่ปีนะฮะ
เอ่อตอนประมาณห้าปีค่ะ
เป็นอยู่ห้าปี
ห้าปี
สุดท้ายแล้วมาเจอบิม
ค่ะ มีพี่เขามาแนะนำเราก็ตอนแรกเราก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะเพราะว่าเราลองอาหารเสริมมาเยอะนะคะ
ครับ
เราก็ไม่อยากเชื่อแต่ทีนี้ว่าเอาก็ลองดูเพราะว่าเราดูในที่พี่เขาเอางานวิจัยของอาจารย์มาให้ดูแล้วก็ออกทีวีด้วยออกข่าวด้วย
อืมอืม ครับ
นะคะมีอะไรการันตีมากมายเราก็เลยลองเผื่อเราจะหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
ราคาก็พอรับได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะว่าเราก็เป็นคนที่กินอาหารเสริมตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม ครับครับ
เราก็เลยลองดู เรื่องเรื่องต่อมทอนซิลนะแพ้ที่ว่าเอ่อเจ็บคอหายใจลำบากเนี่ยนะคือน้ำลายไม่ลงเนี่ยนะคะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยดีขึ้นเลยเพราะตื่นเช้ามาทุกทีเรานอนห้องแอร์นะคะ
อืม
แต่หนูต้องเปิดแอร์นอนอ่ะอุณหภูมิที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด
โอ้
คือสงสารลูกกับสามีมากเลย
ประหยัดไฟเดียว <laughs> แต่มันจะร้อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเย็นไม่ได้ไงคะ
เย็นก็เย็นเราก็ทรมาน
ใช่ ใช่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเจ็บคอมาก
อืม
เจ็บคอแล้วเราแสบคอแล้วแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันติดไปยันลูกด้วยนะคะติดไปถึงลูกด้วยลูกก็เป็นภูมิแพ้ต่อมทอนซิลเหมือนกัน
อ่า
แล้วลูกนุชนุชก็ให้ได้นุชก็ให้บิมแต่บิมเป็นตัวน้ำอะค่ะน้ำมังคุดให้ลูกค่ะแล้วลูกก็ดีมากแล้วก็มาถามอาจารย์ว่าลูกนุชตัวร้อนเนี่ยต้องต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าให้ดื่มน้ำมังคุดสิบนาทีตัวลูกคุณจะเย็นนุชก็กลับไปทดสอบเลยนะจริงๆค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วลูกนุชก็จะไปหาคุณหมออย่างเงี้ยตลอด
ครับ
เหมือนกันเหมือนกับคืออยู่โรงพยาบาลเดียวกันแม่กับลูกอยู่โรงพยาบาลเดียวกันถ้าไปหาคุณหมอเนี่ย
ไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่ค่ะคุณ
ได้ส่วนลดไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อนึกว่านึก
ค่ะ แล้วเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วถามว่าสามีนอนอยู่ด้วยเนี่ย จะติดไหม
ก็มีโอกาส
แน่นอน ต้องติดแต่เขาเป็นผู้ชายเขาแข็งแรงกว่าเราแต่เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นไซนัสอักเสบ
ก็ใกล้เคียงกันละ
ใช่
เกี่ยวกับระบบระบบทางเดินหายใจฮะ
คือเขาไม่ออกไม่ออกอาการอย่างเรามากนะคะแต่เขาเหมือนเขาเป็นเรื้อรังอะ
เออ อืม
อ่ะเขาก็ไปทำงานเขาก็ไปหาคุณหมอโดยที่เราไม่รู้เรื่องไงเขาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้น้ำเกลือมาล้างจมูกให้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเราก็ไม่เคยดูในในเรื่องยาของเขาอะนะคะเขาก็จัดการตัวของเขาเอง
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่า พอเรากินแล้วเราดีเราอะไรเงี้ยพอเขาเราเห็นเขาเขาชอบแน่นจมูกบ่อยๆ
ครับ
เราก็เลยให้เขาลองบิมดูไง
อืมผลเป็นยังไงฮะ
อ่าบิม ผลผลก็คือว่า มันขับออกอะ จนสามีบอกว่าเอาอะไรมาให้กินเนี่ยจากที่แบบว่า
ขับยังไงหมายถึง
เลือดออกจมูกเลือดสดๆสั่งออกมาเลือดออกจมูกแล้วก็ มีอะไรน่ะ
เสมหะ
เสมหะเขียวๆออกมาเต็มคอเลยออกมาเนี่ยเป็นเขียวๆเลยจากที่ร่างกายปกติอะ แต่ลองให้เขาบิมดูอะเขาก็เลยแบบว่าเอาอะไรมาให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่กินไปแค่ไหนฮะ
อ่าวันแรกแล้วก็พอวันที่สอง วันที่สองนี่เลือดออกเลย แล้วก็มาถามมาถามมาถามอาจารย์อีกอาจารย์บอกว่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่า
พูดสิ
เราเป็นภรรยาเรายังไม่รู้เลยนะว่าสามีเราเป็นไซนัสเราก็โทรไปถามเลยป๋าป๋าเป็นไซนัสหรือเปล่าอ้าวป๋าเป็นไซนัสไม่รู้เหรออ้าวไม่รู้
เอ้า
แต่ด็อกเตอร์รู้
แล้วคุณคุณเป็นอะไรกันเนี่ย
<laughs> แต่แต่
อ๋อคือโทรมาเล่าอาการให้อาจารย์ฟัง
ค่ะ ไม่มาหาอาจารย์เลยที่ที่บริษัทเลยค่ะ
อาจารย์ก็บอกเลยว่าอาการแบบนี้น่าจะเป็นไซนัส
อ่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าไซนัสอักเสบหรือเปล่า
อักเสบรุนแรงด้วยนะ
ใช่ให้สามีคุณกินต่อไม่เกินเจ็ดวันสามีคุณจะหายจากโรคนี้เลย
แล้วแล้วไอ้ที่มันมันออกมาเยอะๆเนี่ยมันอันตรายไหมครับอาจารย์
ค่ะ ก็โทรไปถามเขาเขาบอกเป็น
อืม
อ่าท่านด็อกเตอร์รู้แต่ว่า ภรรยาไม่รู้
แล้วก็มีหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้นะ เอ๊ะผมมาแย่อะไรเขาให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าเนี่ยเออแต่ทุกวันนี้เขาหายดี
หายดีค่ะ
แล้วเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
เออศรัทธาเลยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วแล้วของของคุณนุชเองล่ะไอ้ต่อมทอนซิลกับไมเกรน
ก็ตอนนี้ไม่เคยได้กินยาปฏิชีวนะเลยไม่เคยได้หาคุณหมอไม่เคยต้องฉีดยา
นานมาระยะกี่ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วฮะ
ปีกว่าแล้วค่ะตั้งแต่บิมเดือนกุมภาปีห้าสี่มาถึงตอนนี้แล้วตอนนี้นะนุชไม่ได้บิมทุกวันนะคะ
อืม อืม
นุชบิมสองวันครั้งหนึ่งสามวันครั้งหนึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งอะสองครั้งเองนะ เพราะว่าคือเราไม่มีอาการแล้วอะขนาดฝนตกอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าฝนตกอย่างเงี้ยเราก็โดนละอองฝนอะไรตลอดอะเรายังไม่เป็นเลยอะถ้า
จะบอกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ คืออาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการติดเชื้อ
ครับ
เชื้ออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ
อืม
คงจะเชื้อแบคทีเรียแหละนะครับเพราะมันติดเชื้อก็แพร่กันทั้งครอบครัว แล้วก็เรื้อรัง
ครับ
นะเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเรื้อรังเราก็คิดว่ามันเป็นการการแพ้นะ
อืม
คือการที่ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็เพราะว่าเขาใช้ตัวสีเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะบิมตัวสีเขียว
อ่าสีเขียวนะครับแล้วก็หายไปทั้งลูกทั้งแม่แล้วก็ทั้ง
ทั้ง
อืม
คุณพ่อครับ
ครอบครัวเลย
สาเหตุก็เพราะว่าไอ้สีเขียวของเรา มีความสามารถในการจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็งฉมังมากๆนะฉมังมากๆไม่ใช่เป็นยานะครับคือฉมังมากก็เพราะว่าไปทำให้ร่างกายสร้าง
อืม ครับ
ภูมิคุ้มกันนะฮะ
อืม
ที่ไปจัดการกับอาการเหล่านั้นอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ
ครับ ครับ
นะครับก็เมื่อเชื้อถูกจัดการโดยเม็ดเลือดขาว ที่ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ถูกกระตุ้นให้มีความสามารถในการจัดการมากขึ้นนะเราก็หาย
ครับ
มันก็ง่ายแค่นี้เอง ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้ไปฆ่าเชื้อโดยตรง
ครับ
เขาไปสร้างตัวเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวในตัวเราเนี่ยให้มีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่กำลังรบเร้ากับเราอยู่ตอนนั้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัจจุบันนี้เราบอกว่า ถ้าแผนปัจจุบัน ถึงทางตัน ขอให้นึกถึงการสร้างภูมิคุ้มกัน
เอ
ที่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นต้อง
อ ถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตัน ให้นึกถึง
การสร้างการปรับภูมิคุ้มกัน
การปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะฮะ <laughs> เอาล่ะทุกวันนี้ happy ดี
ก็ happy ดีค่ะแล้วก็แนะนำคนที่เรารักคนที่เขาเรารู้จักเนี่ยได้ใช้อย่างคุณแม่เนี่ยเป็นข้อเข่า
อืม
คุณแม่ก็ใช้บิมตัวสีชมพู
อืม
ก็หายดีไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกข้างหนึ่งเพราะตอน้ที่ผ่าไปข้างหนึ่งอ่ะยังไม่รู้จักบิม
โอ ครับ
นะคะพอตอนนี้ได้บิมอีกข้างหนึ่งก็ไม่ต้องผ่า
อืม
นะคะแล้วก็เบาหวาน แล้วก็ หลายโรคมากกระเพาะเอ่อแล้วก็ปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม